วันนี้พี่อุ่นใจของเดย่ามาทำอะไรคะ อย่างที่เราเห็นนะคะ คือตอนนี้เขาจะมีจินตนาการด้วย ในช่วงเวลาที่เดย่าป่วยหรืออยู่อยู่โรงพยาบาลเนี่ย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออุ่นใจ ถ้ามีตุ๊กตาก็เหมือนเสริมสร้างพัฒนาการให้เขาด้วยจินตนาการของเขาเอง ก็ไม่ได้ตามใจ แต่ก็ไม่ได้แบบก็ไม่ได้ถึงกับห้ามทั้งหมดทุกอย่าง สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Little Daiya ค่ะพี่ๆ วันนี้นะคะเดย่ามากับใครคะเดย่า can you show me เดย่าไม่สนใจอุ่นใจแล้วหรอคะ งั้นหมามิพาอุ่นใจกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวจะคุยกับอุ่นใจอยู่ไหมคะเดี๋ยว kiss อุ่นใจแล้ว kiss อุ่นใจ อ้าว bye เฉยเลย วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับแขกรับเชิญของเดย่าก็คืออุ่นใจ <laughs> วันนี้พี่อุ่นใจของเดย่ามาทำอะไรคะ มาบอกทุกคนใช่ไหมคะว่า วันนี้นะคะจะมาบอกประโยชน์ของอุ่นใจกันนะคะพี่ๆ มาพี่อุ่นใจมีความสำคัญกับเดย่ายังไง ก็อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนสำหรับเดียเดียมองว่าเป็นรากฐานความสำคัญนะคะของการพัฒนาในเรื่องของด้านอารมณ์ แล้วก็คุณลักษณะนิสัยอะไรต่างๆ อย่างที่เราเห็นนะคะ คือตอนนี้เขาจะมีจินตนาการด้วยว่าแบบเนี้ยคือเพื่อนของเขา ซึ่งที่รู้สึกว่าเดย่าจะรักอุ่นใจก็เหมือนจะสักประมาณ เจ็ด เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เริ่มรู้สึกว่าแบบเห็นหน้าอุ่นใจแล้วก็คือยิ้ม ในช่วงเวลาที่เดย่าป่วยหรืออยู่อยู่โรงพยาบาลเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คืออุ่นใจ เพราะแบบเวลาทุกครั้งที่คุณหมอเข้ามามาตรวจหรือพยาบาลเข้ามาอย่างเงี้ยสิ่งที่เดย่าต้องการก็คือแบบเขาจะหาอุ่นใจแล้วเพราะเขามีความรู้สึกว่าถ้าเขาได้จับอุ่นใจหรือได้อยู่กับอุ่นใจเนี่ยเขาจะรู้สึกอุ่นน่ะน่าจะเป็นแบบนั้นก็อารมณ์เหมือนกับว่าลูกที่ขาดแม่ไม่ได้แต่ถามว่าบ้านอื่นๆเนี่ยไม่ติดตุ๊กตาก็จะพัฒนาได้เหมือนกันไหมจริง ๆ ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าข้อดีก็คือถ้ามีตุ๊กตาก็เหมือนเสริมสร้างพัฒนาการให้เขาด้วยจินตนาการของเขาเอง แต่ข้อเสียก็คือถ้าเราปล่อยให้อยู่กับอุ่นใจมากเกินไป ก็อาจจะทำให้เขาอะติดตัวไปจนโต ติดตัวไปจนโตหมายความว่าในวันที่เขาโตแล้วต้องไปโรงเรียนอะเขาอาจจะขาดตุ๊กตาไม่ได้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ช่วงนี้เดียก็คือแบบเบาเบาอุ่นใจลงไปมาก นั่นหมายความว่าเราอะเริ่มสร้างนิสัยให้เขาด้วยการที่แบบเขาจะเจออุ่นใจอะเฉพาะช่วงกลางคืน เราช่วงกลางวันเนี่ยก็คือจะปล่อยให้น้องเนี่ยอยู่โดยที่ไม่มีอุ่นใจ นั่นหมายความว่าช่วงตื่นนอนเนี่ยก็จะบอกน้องแล้วว่าเดี๋ยวเราต้อง say goodbye อุ่นใจแล้วนะคะเดี๋ยวก็เก็บเลยก็จะไม่ให้เหลือสักตัวที่มี สาม ตัว เพราะว่าคือเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อตัวนี้ดำเผื่อตัวนี้เปื้อนก็เอาไปซักได้อะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆอยู่มาตั้งแต่เกิดเริ่มจากเออตั้งไม่ใช่ตั้งแต่เกิดสี่สี่สามเดือนมั้งคะพอดีพอดีเพื่อนเพื่อนสนิทเอามาให้หนึ่งตัวแล้วช่วงแรกๆเนี้ยก็ไม่ค่อยกอดหรอกไม่ยังไม่คุ้นเคยยังไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนนั้นน้องก็ยังวัยเดือนอาจจะแบบ สองสาม เดือนยังไม่ค่อยรู้ความทีเนี้ยพอเขาเริ่มแขนขาขยับได้เก่งขึ้นกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อมือเริ่มมีมีการพัฒนาได้ดีในในในตามช่วงวัยของเขาอะนะคะได้ดีขึ้นเขาก็เริ่มมีจับจับคว้าคว้ามีดึงหูมีเอามาอมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นหลังจากนั้นพอเริ่มจำความได้ก็ เจ็ดถึงแปด เดือนได้มั้งคะที่เริ่มรู้สึกว่ามีความรู้สึกบางอย่างกับตุ๊กตาตัวเนี้ยที่เริ่มรู้สึกว่าจะเริ่มกอดจะเริ่มกำกำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะที่รู้สึกว่าเขาเริ่มมีความรู้สึกต่อตุ๊กตาแบบนั้นจริงๆการการเล่นตุ๊กตาของเด็กอะดีนะคะเป็นการสร้างเสริมสร้างพัฒนาการให้เขาด้วยแล้วก็ช่วยในเรื่องของความมั่นคงทางอารมณ์กับเขาด้วยเพราะว่าบางทีเขาอาจจะแบบรู้สึกว่าเขามีเพื่อนมีความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่แบบเขาแสดงออกผ่านตุ๊กตาดังนั้นน่ะคือจะว่าง่ายๆก็ว่าน่าจะเป็นเรื่องของความอ่อนโยนประมาณนั้นซึ่งซึ่งเดียวมองว่าก็ให้เขาเล่นได้นะคะแต่ว่าถ้าเขาเริ่มมีความรู้สึกที่ชัดเจนทางด้านอารมณ์มากขึ้นคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะต้องมีมีขอบเขตที่ให้เขาแบบได้จับได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราให้เขาอยู่กับกับน้องอยู่ตลอดเวลาเนี่ยอาจจะทำให้เขาติดตัวไปจนโตอย่างที่เดียบอกก็อาจจะเป็นการเสริมสร้างลักษณะนิสัยที่ผิดก็จริงๆก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะก็อาจจะเป็นความยืดหยุ่นได้อาจจะแล้วแต่แล้วแต่แต่ละบ้านแต่อย่างของบ้านเดียเดียก็คือแบบก็จะมีขอบเขตให้น้องเริ่มมีขอบเขตให้น้องบ้างตอนที่น้องเริ่มแบบช่วงขวบ สองสาม เดือนอะไรแบบนี้ค่ะ สำหรับเดียเดียว่าก็มีส่วนนะคะในการเสริมสร้างพัฒนาการแล้วก็จินตนาการเนี่ยค่ะก็ตอนนี้ก็จินตนาการแล้วว่าโอ้ฉันรักอุ่นใจแล้วอุ่นใจก็คือมีชีวิตแล้วหนึ่งทุกครั้งที่อุ่นใจหายไปแล้วเขาได้มาเจอกันเขาจะดีใจมากแล้วเขาก็จะรู้สึกแบบมีความสุขอย่างตอนนี้เขาก็กำลังจะพยายามเอาน้องแบบนอนกอดอะไร kiss kiss เหรอคะ kiss kiss อุ่นใจ ก็จะแบบเหมือนบางทีเขาก็จินตนาการเนี่ยนี่ก็ kiss ค่ะแสดงความรัก อะไรแบบนี้บางทีอะไรถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยที่เดย่าเริ่มแสดงอารมณ์แบบรุนแรงอย่างเช่นแบบบางทีมีขว้างของอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาตุ๊กตาแบบโยนเดียก็จะแบบคอยสอนเขาผ่านตุ๊กตาด้วยอะค่ะว่าแบบเดย่าคะอุ่นใจเจ็บนะอะไรแบบเนี้ยแบบผ่านการแสดงความรู้สึกแบบนี้ก็จะทำให้น้องเนี่ย soft ลงได้เหมือนกันนะคะ จริงๆ ถ้าถ้าเดียปล่อยเลยนะคะ ปล่อยแบบไม่มีข้อจำกัดเลย ติดมาก บอกเลยว่าติดมาก หลังๆก็เริ่มเริ่มคิด เริ่มสังเกตเขาว่าเขาติดมากเกินไปละเหมือนเหมือนขวดนมอะค่ะเดียก็เลยมีความรู้สึกว่าต้องเลิกอุ่นใจกับเขาแล้ว ตั้งแต่ช่วงขวบสองเดือนแล้วค่ะ คือมันอารมณ์เนี้ยมาพร้อมๆกับตอนช่วงที่เดย่าเลิกขวดนม แล้วก็เลยมีมีความรู้สึกว่าเขาต้องเลิกอะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นนะเขาจะเอาอุ่นใจไปทุกที่ เพราะว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เดย่าแบบไปไหนก็จะต้องลากอุ่นใจไปด้วยแล้วแบบลากลงพื้นอะพื้นถนนบ้างพื้นห้างบ้างอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันสกปรกแล้วมันไม่ไหว ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องแบบเริ่มจำกัดระหว่างการอยู่กันกับน้องกับตุ๊กตาละถ้าไม่อย่างนั้นอาจจะติดตัวไปจนโต ดีนะก็ยังดีกว่าการจ้องจอเนาะอย่างที่เดียบอกมันเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างความมั่นคงทางด้านอารมณ์แล้วก็จิตใจของน้องค่ะ ดังนั้นก็เล่นไปเถอะค่ะตุ๊กตาแบบไม่มีผลเสียขนาดนั้น แต่เพียงว่าคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะลองดูอย่างเงี้ยค่ะถ้าน้องเริ่มไม่ห่างเลยอะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็ลองหาวิธีหลอกล่อดูเพราะว่าก็มาสอนตอนโตก็ได้หลายๆบ้านเขาก็มาสอนตอนโตมาบอกตอนโตว่าแบบเออเราจะต้องเลิกนะแต่แบบบางบ้านเขาก็คือถึงขั้นแบบร้องห่มร้องไห้เสียใจขาดน้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเราก็อาจจะต้องลองหาความเหมาะสมและความพอดีกับน้องดูอะค่ะเพื่อที่แบบจะได้ไม่กระทบจิตใจกันในตอนที่แบบเขาโตอีกทีนึง อย่างตอนนี้เดี๋ยวก็เลี้ยงลูกแบบที่ตัวเองขาด อันนี้มันน่าจะเป็นในเรื่องของมุมมอง มุมมองทัศนคติกับการเลี้ยงลูกอย่างนี้ดีกว่าค่ะ คืออย่างของเดียเดียก็ยอมรับตรงๆเนาะว่าอะไรที่เราขาดตอนเด็กอะเราก็มาเสริมมาเติมให้กับลูกเราตอนนี้เหมือนกัน แต่ว่าใดๆก็ตามแต่ก็คือไม่ได้คาดหวังจะต้องทำได้เก่งเท่าเรา แล้วก็ไม่ได้คาดหวังจะต้องทุกอย่างจะต้องดีที่สุดแล้วก็ perfect ที่สุด คือเดียก็เลยมองว่าก็ไม่ได้ตามใจแต่ก็ไม่ได้แบบค่ะก็ไม่ได้ถึงกับห้ามทั้งหมดทุกอย่างสำหรับเดียเดียมองว่าก็เลี้ยงตามสถานะเลี้ยงตามที่เราแบบที่เรามีมีเท่าไหนก็เลี้ยงเท่านั้นมีเท่าไหร่ก็ซื้อเท่านั้นไม่ได้ถึงกับขั้นว่าแบบจะต้องอย่างดีที่สุดแล้วก็ perfect ที่สุดประมาณนั้นค่ะคือเดียมองว่าคุณพ่อคุณแม่อย่างเราก็ไม่เหนื่อยแล้วก็เราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องทะเยอทะยานอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งถ้าเดียโตมาเดียก็อาจจะบอกเขาแบบอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนใครแล้วก็อยู่ในความพอเพียงว่าอย่างนั้นเดียอาจจะไม่ได้ถึงขั้นตามใจว่าจะต้องซื้อทุกอย่างให้เขาในอนาคตเดียก็คงจะค่อยๆสอนเขาว่าถ้าเขาอยากได้ทุกอย่างอะที่เขามองอะมันเป็นไปไม่ได้เขาสมควรที่จะได้แค่ชิ้นเดียวแล้วทำไมเขาถึงได้แค่ชิ้นเดียวอะไรแบบนี้ค่ะถ้าวันหนึ่งเขาอยากได้จริงๆเขาจะต้องทำยังไงให้ได้สิ่งสิ่งนั้นมาก็เดี๋ยวค่อยๆปลูกค่อยๆฝังกันไปก็อาจจะแบบเป็นช่วงที่เขาแบบเติบโตกันไปเรื่อยๆในอนาคตฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของ Little Daiya กันด้วยนะคะเราจะไปกันแล้วค่ะ Say goodbye กัน Goodbye.